สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการย้ายของดวงดาวอีกหนึ่งดวงในเฟสที่ 3 กันนะครับผมนั่นคือดาวพุธครับผมดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศีสิงห์และก็มีตำแหน่งเป็นถึงมหาจักรอุจจาวิราชแล้วก็ราชาโชคดาวพุธเองนั้นทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการค้าขายและการสื่อสารเนาะเมื่อได้ตำแหน่งทั้งมหาจักรอุจจาวิราชและราชาโชคเนี่ยรวมๆแล้วเรียกว่าฉลาดขายของได้ขายออกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่าลัคนาราศีไหนจะขายออกนะครับผมจากรูปดาวในช่วงที่ผ่านมานะครับก็คือช่วงของ 20 กรกฎาคมจนถึงประมาณ 5 สิงหานะครับผมที่มีดวงดาวเนี่ยย้ายทั้งหมดถึง 3 ดวงด้วยกันนะครับก็ย้ายมาเรียงกันตามรูปดาวแบบนี้พอวันนี้นะครับประมาณ 8:44 นะครับดาวจะย้ายเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือรูปนี้เนาะมีดาวพุธย้ายเข้าอยู่ในเรือนราศีสิงห์โอ้โหเห็นราศีสิงห์แล้วเต็มอิ่มกันไปเลยเพราะฉะนั้นลัคนาราศีสิงห์ลัคนาราศีแรกของเราเราจะมาดูว่าใครจะขายออกใครจะตกค้างบ้างดีไหมครับมาดูกันเลยครับดาวพุธเป็นเรื่องของดาวแห่งการสื่อสารการเจรจาการค้าขายการวางตัวความฉลาดในเรื่องของการคบหาสมาคมดาวพุธมีตำแหน่งดีถึง3ตำแหน่งเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อย่างที่บอกครับผม5สิงหาจนถึง23สิงหาเลยดาวพุธเสิร์ชรวดเร็วพูดเร็วทำเร็วอะไรประมาณนี้นะครับเจรจาค้าขายเร็วนะครับแต่รูปดาวเนี่ยมันจะอยู่แค่ช่วงนี้เท่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวดาวอีกหนึ่งดวงก็คือดาวศุกร์จะย้ายมานิดในราศี กันนั่นเองในวันที่14เป็นต้นไปเพราะนั้นช่วงเนี่ยนาทีทองเลยละกันเราเรียกว่านาทีทองเลยนะก็คือช่วง5สิงหาจนถึง14สิงหาแหมแต่มันติดล็อกดาวน์พอดีเลยเนาะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะขายกันได้ยังไงหรือเปล่านะครับเพราะนั้นก็เอาใจช่วยกันละกันให้เจรจาค้าขายทำมาหากินให้สำเร็จก็ขอให้ขายออกแล้วกันไม่ว่าจะขายอะไรก็ตามนะครับลัคนาราศีสิงห์ของเราเลยนะครับมาถึงเลยนะเราก็มาดูกันว่าลัคนาราศีสิงห์ขายออกไหมผมว่าลัคนาราศีสิงห์น่าจะขายออกนะครับผม ซูมภาพให้มันชัดนิดหนึ่งนะครับผม ภาพที่เขาได้ออกมานั้นคือ Knight of the Sword นะครับผมก็คือ The Tale of the Sleeping Horror นะครับผมก็คือไอ้เจ้าคนหัวขาดขี่ม้าเนี่ยนะครับที่แบบว่าจะต้องฝ่าที่แบบว่าฆ่าคนถ้าดูตามหนังนะก็จะเป็น Sleeping Horror หัวพัมกินที่แบบว่าฆ่าคน แล้วก็เอาไปลงไปในหลุมอะไรประมาณนี้นะความแค้นของเขาเขาบอกว่าการที่คุณจะ ฆ่าคนได้หรือว่าคุณจะค้าขายได้นะครับคุณก็ต้องมีหัวด้วยเพราะฉะนั้นการที่ไม่มีหัวบางทีเนี่ยมันคิดไม่ออกนะเพราะนั้นเอาหัวมาด้วยนะครับเพราะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์ครับถือว่าคุณเป็นอัศวิน ดาบนะครับผมเป็น Tale of the Willow ใช่ไหมเป็น Tale of the Sleeping Horror นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นถือว่าคุณเองน่าจะขายออกขายดีมีดาวเกตด้วยมีดาวศุกร์ด้วยมีดาวอังคารความกล้าความขยันไอเดียสร้างสรรค์แล้วก็มีเรื่องของการเงินด้วยถือว่าดีเลยเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์ครับขายออกนะครับผมไปต่อที่ลัคนาราศีกันลัคนาราศีกันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวภาพมันจะค่อยๆชัดขึ้นมานะครับเพราะว่า iPad เนี่ยมันจะซูมโอเคชัดเพิ่มขึ้นมาละนะครับเมื่อกี้ดูซิเมื่อกี้มันภาพมันเป็นยังไงโอเคนะครับได้ละนะเพราะนั้นลัคนาราศีสิงห์เมื่อกี้นี้ได้ Sleeping Hollow นะครับลัคนาราศีกันของเราได้ The Moon นะครับก็ดาวพุธดาวศุกร์ดาวเกตดาวอังคารตกวินาศทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นดาวของคนลัคนาราศีกันครับโอ้โหพุธมหาจักรอุจจาวิราชราชาโชคเสิร์ชในตอนช่วงนี้ขายไม่ออกนะครับขายไม่ออกเป็น The Moon สิ่งที่คิดว่าใช่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ไม่ใช่อาจจะใช่การจินตนาการนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปเหยียบดวงจันทร์หรือเปล่าหรือว่าต้องรอเวลาที่พระจันทร์เต็มดวงถึงได้แปลงร่างเป็นหมาป่านะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกันครับขายไม่ออกนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีตุลคุณคิดว่าลัคนาราศีตุลจะขายออกไหมครับลัคนาราศีตุลดาวพุธดาวเกตดาวศุกร์ดาวอังคารตกอยู่ในเรือนของลาภะทั้งหมดเป็นลาภผลลาภผลจากการเจรจาการเงินก็มาความขยันก็มาไอเดียก็มาเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีตุลครับขายออกครับนะครับผม Queen of the Sword นะครับผมเป็นราชินีแวมไพร์ที่แบบว่าถือดาบไว้เลยคุณเองจะต้องมีความแบบว่ามั่นคงคุณเองจะต้องแบบว่ามีความที่จะแบบว่ากล้าที่จะเจรจาค้าขายเพื่อที่จะได้มาได้เลือดติดดาบมาเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีตุลถือว่าดาวพุธย้ายมาดีเป็นลาภะลาภผลในการเจรจาค้าขายช่วงนี้น้ำขึ้นก็ต้องให้รีบตักนะครับลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีพิจิกครับดาวพุธย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของกัมมะขายออกไหมครับขายออกครับผมเพราะว่าดาวพุธเองย้ายเข้ามาอยู่ในเรื่องของการเจรจาการค้าขายเห็นไหมครับได้ The World ความสำเร็จ Enjoying ขึ้นมาทันทีทันใดเนาะนางเลิงล่าเลิงระบำโอ้ยสุดยอดเลยแล้วรูปนี้เหมือนกับเป็นวาจาน่าก็คือการกำเนิดเกิดใหม่นั่นเองเพราะฉะนั้นถือว่านั่นเป็น New Beginning ของคนลัคนาราศีพิจิกคนลัคนาราศีพิจิกดาวพุธเป็นเรื่องของการเจรจาการค้าขายเพื่อให้ได้เงินเพื่อความขยันเพื่อให้ได้ไอเดียสิ่งต่างๆที่มากมายขึ้นมาเพราะฉะนั้นขายออกครับเพราะว่าเดี๋ยวดาวต่อไปมันจะย้ายเข้าสู่ในเรือนของลาภะเพราะฉะนั้นขายให้ออกนะครับผมลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีธนูครับลัคนาราศีธนูคุณคิดว่า ขายออกไหมครับ ดาวพุธย้ายไปอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญความคิดนั่นคือพินทุบาทถ้ามัวแต่คิดไม่ลงมือทำขายไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ ออกมาเลยว่าเป็น8เหรียญครับลู่ทางทำมาหากิน ต้องมี4เหรียญแบบว่างานใหม่ตำแหน่งใหม่ลู่ทางทำมาหากินก็ต้องช่วยๆกันไปประมาณนี้ ต้องขยันที่จะทำขยันคิดขยันที่จะต้องลงมือทำนะครับ อย่าให้ดาวอาทิตย์ที่เป็นมรณะมันทำให้เหนี่ยวรั้งตัวเราเองนะครับ เมื่อคิดได้อย่าน้อยอย่าน้อยใจนะครับ เกตก็เป็นพินทุบาทพุธก็เป็นพินทุบาทดาวศุกร์เองก็เป็นเรื่องของความคิดการวางแผนนะครับ ต้องวางแผนแล้วลงมือทำเพราะดาวจะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของกัมมะในวันที่ 14 นะครับ เพราะนั้นก็ต้องคิดแล้วต้องลงมือทำถึงจะขายออกลัคนาราศีต่อไปลัคนาราศีมังกรครับ ดาวไปอยู่ในเรือนของมรณะ คุณคิดว่าขายออกไหมครับ ผมบอกเลยว่าโอ้โหกว่าจะขายออกได้ต้องสเตรงนะครับผมต้องอดทนต้องพยายามนู่นนี่นั่นต่างๆนานาเพราะดาวไปตกอยู่ในเรือนของมรณะซะส่วนใหญ่ อังคารคือขาศุกร์คือช่องท้องด้านล่างพุธคือช่องท้องเกตคือเหน็บชาโรคประเดี๋ยวประดาวปั๊บปุ๊บปั๊บมาไปอะไรประมาณนี้ลมจะไปเลือดมันจะมาโอ้โหนู่นนี่นั่นเพราะนั้นโรคจะเยอะนะครับเป็นขี้โรคแห่งเอเชียอย่างที่บอกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ลัคนาราศีมังกรครับขายไม่ออกนะครับอยากจะขายออกก็ต้อง พยายามเนาะขจัดโรคภัยต่างๆให้ได้ให้สำเร็จก็แล้วกันลัคนาราศีต่อไปลัคนาราศีกุมครับคุณคิดว่าขายออกไหมครับแม้ดาวไปอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ของและหุ้นส่วนซะเยอะแยะมากมายขนาดนี้มันก็ต้องขายออกไหมเป็น6เหรียญนะครับแบ่งเงินการหย่าร้างการแบ่งเงินนะครับมีคนมาขอคุณคุณอาจจะต้องแบบโอ้ช่วยคนนู้นช่วยคนนี้เพราะเกตคือความเมตตา4อาจจะเป็นเรื่องของการเจรจากับคู่ ทางมิตรทางการค้าอะไรนู่นนี่นั่นการเงินใช่ไหมครับนี่คือความขยันความกล้าการเจรจาความกล้าที่จะต้องเจรจาไอเดียสร้างสรรค์อาจจะมีต้องใจเย็นด้วยเพราะนั้นบางทีมันก็คือเป็นลักษณะที่แบบอาจจะมีคนมาขอร้องคุณแล้วคุณเองอาจจะต้องทำนู่นทำนี่ถือว่าก็มีปัญญาที่จะขายออกก็แล้วกันเนาะลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีมีนครับลัคนาราศีมีนดาวไปตกอยู่ในเรือนของอลิครับคุณคิดว่าขายออกไหมครับผมคิดว่าขายไม่ออกแน่นอนนะครับเพราะว่าได้มาก็คือ10คทานะครับโอ้โหหนักขนาดนี้ดาวไปอยู่ในเรือนของอลิโอ้โหกว่าจะขายออกนี่คือแบบว่าต้องแบกไม้แบกซุงเยอะแยะมากมาย10อัน10ดา10คทานะครับต้องกล้าหาญต้องเจรจาต้องแบบว่าอย่าทำให้เกิดแบบความบาดหมางในเรื่องของการเจรจานู่นนี่นั่นเพราะพุธเป็นอริละการพูดการเจรจาพูดเร็วเกินไป คนเขาก็บาดหมางดาวศุกร์คิดมากคิดเยอะการเงินความรักก็บาดหมางอังคารกล้าขยันมากเกินไปก็บาดหมางเกตไอเดียสร้างสรรค์ก็บาดหมางอยู่เฉยๆยืนหายใจก็ยังบาดหมางเลยนะครับเพราะฉะนั้นขายไม่ออกจากลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีเมษครับลัคนาราศีเมษคุณจะขายออกไหมครับคำตอบก็คือว่าดาวอยู่ในเรือนของปุตตะนั่นคือไปหาเอาใหม่ดีกว่าเนอะ6ดาบนะการเดินทางทางน้ำนะครับเพราะฉะนั้นดาวเกิดอยู่ในเรือนของปุตตะมาอยู่ในเรือนของปุตตะแปลว่าค่อยเป็นค่อยไปต้องพยายามหาทางหาลู่ทางทำมาหากินนู่นนี่นั่นตรงนี้ไม่ได้ก็ต้องไปหาลู่ทางใหม่อะไรประมาณนี้เหมือนมีขวากหนามมีดาบขั้นอยู่แต่เราก็ต้องเหมือนกับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะดาวอยู่ในเรือนของปุตตะนั่นเองนะครับก็ถามว่าจะขายออกไหมแรกๆอาจจะขายไม่ออกแล้วเริ่มขายดีในเวลาต่อมานั่นเองลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีพฤษภครับลัคนาราศีพฤษภคุณจะขายออกไหมครับคำตอบของคุณดาวไปอยู่ในเรื่องของทุโอ้โหอยากจะขายเต็มแก่แล้วล่ะเนาะเขาบอกว่า3ดาบเนี่ยนะครับคือไอ้ไม่ใช่3ดาบอันนี้5ดาบนะครับโอ้โหพยายามที่จะแบบต่อรองราคานู่นนี่นั่นพยายามเพราะว่ามันอยู่ในเรือนพันธุไงพันธุก็คือการขวนขวายขวนขวายที่จะขายขวนขวายที่จะซื้อขวนขวายที่จะได้เงินความรักขวนขวายที่จะขยันขวนขวายที่จะมีคนมาช่วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดการตีรันฟันแทงพยายามที่จะแบบโอ้โหเหมือนกระต่ายขาเดียวหรือว่าพยายามที่จะสู้เนาะเขาบอกว่าถ้าสู้แล้วมันไม่ไหวเราก็ต้องถอยออกมานะครับจากตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นขายออกไหมพยายามเนาะขอภาวนาให้ขายออกก็แล้วกันนะครับถ้าไม่ดีก็ต้องถอยออกมาดูสักนิดหนึ่งนะครับลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีเมถุนครับลัคนาราศีเมถุนอยู่ในเรือนของศาสตร์ช้าคนรอบข้างนะครับเป็นเรื่องของคนรอบข้างต่างๆนานานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายโอ้ยทำไมไปวุ่นวายกับคนรอบข้างคนลัคนาราศีเมถุนอย่างที่บอกครับช่วงนี้ดาวไม่ค่อยได้เสียหายอะไรนะครับดาวก็เดินมาเพื่อพฤษภ เมถุนพวกกรกฎเนี่ยช่วงนี้ดาวดีนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมถุนครับขายออกไหมครับขายออกเนาะKing of the Pentacle นะครับเราก็กอดเงินเอาไว้เป็นราชาแห่งเหรียญเนาะมีอำนาจที่จะจัดการในเรื่องของการเงินมีอำนาจในเรื่องของการเจรจาค้าขายนะครับอาจจะต้องอยู่ในแวดวงของคนรอบข้างอะไรประมาณนี้นะครับและลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีสุดท้ายครับลัคนาราศีกรกฎนะครับผมคุณคิดว่าคนลัคนาราศีกรกฎดาวไปอยู่ในเรื่องของกดุมภะเนาะสิ่งที่ติดตัวมาหรือเรื่องของการเงินก็น่าจะดีขึ้นใช่ไหมครับน่าจะขายออกไหมขายออกครับแต่ขายออกด้วยปัญญาของคุณนะเฮโรฟานั่นเองเป็นโป๊ปแก่ๆนะครับโป๊ปแก่ๆแต่ว่าอย่าไปดูแคลนนะครับว่าโป๊ปแก่ๆที่เขามีความสามารถมีวิทยาการนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะหาวิธีการที่จะหลอกล่อหรือว่าวางแผนในเรื่องของการเงินที่จะเอาตัวเองออกมาจากหลุมศพได้นะครับเพราะนั้นนี่คือลัคนาราศีทั้งหมด12ราศีกับดาวพุธที่ย้ายครับถือว่าดาวพุธที่ย้ายมาดีกับคนลัคนาราศีอะไรบ้างราศีพฤษภราศี เมถุนราศีกรกฎราศีสิงห์มาเสียกับคนลัคนาราศีกันนะครับดีกับคนลัคนาราศีตุลดีต่อคนลัคนาราศีพิจิกนะครับแล้วก็ต้องขยันมากๆสำหรับคนลัคนาราศีธนูไม่ดีเลยสำหรับคนลัคนาราศีมังกรแล้วก็ดีมากสำหรับคนลัคนาราศีกุมแล้วก็ดูแบบว่าต้องโอ้ยอลิทุกสิ่งทุกอย่างกับคนลัคนาราศีมีนแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปกับคนลัคนาราศีเมษนั่นเองนี่คือดาวพุธย้ายครับสวัสดีครับ